สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับวันนี้เรามารีวิวอัปเดตสินค้านะครับ เข้าใหม่นะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับที่ปัญญาแทรคเตอร์สาขาสองนะครับ วันนี้วันที่ หก มกราคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก่อนอื่นก็สวัสดีปีใหม่นะครับลูกค้าทั้งในช่องทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับ ก็ปีใหม่ปีใหม่แล้วเนาะก็ขอให้ทุกท่านจงร่ำรวยร่ำรวยนะครับเฮงๆปังๆนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ มีกำลังต่อสู้กัน ในปีต่อไปนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผม วันนี้เรานำเสนอกับอัปเดตเนาะ สินค้าภายในร้านนะครับที่สาขาสองนะครับบ้านท่าค้อ ตำบลวังบัวนะครับอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับที่สาขาสอง นั่นเอง เริ่มต้นกับคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปดนะครับคันนี้นะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับ คันนี้ยางดีเลยครับ เก็บงานนะครับปรับสภาพนะครับเก็บสีใบมีดด้านหน้านะครับเก็บสีฝากระโปรงให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้จดทะเบียนปีเดี๋ยวดูก่อนนะฮะตอนนี้ปีห้าสามนะครับราคาอยู่ที่สามแสนสองหมื่น อ่าสามแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับ แอล สามหกศูนย์แปดอีกคันนะฮะ เป็นตัวปีห้าห้านะครับตัวโฉมขึ้นมาอีกหน่อย ราคาที่ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนผานพรวนนี่ให้เป็นผานใหม่นะครับลูกค้าให้เป็นผานพรวนใหม่นะครับ นะลืมแจ้งโทษทีนะไม่ใช่ผานมือสองนะครับเป็นผานใหม่เนาะใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนใหม่นะครับ ถัดมาเป็น แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับคันนี้จดทะเบียนปีห้าเจ็ดนะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมโรตารี่นะครับตัวนี้เราเป็นโรตารี่ คันนี้ราคาที่ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับมีสองคันนะครับสามหก เอส พี นะครับนี่เลยสองคันใบมีดด้านหน้าพร้อมโรตารี่เลยนะครับหรือใครจะปรับเปลี่ยนเป็นผานพรวนก็ได้นะครับ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับกับสามหก เอส พี สวยๆนะครับคันนี้สภาพเดิมๆเลยนะครับใครที่ต้องการหาสามหก เอส พี นะครับก็ข้อแตกต่างก็คือในเรื่องนี้แหละครับ คันโยกเกียร์นี่แหละครับผม เป็นเกียร์ shuttle เนาะนะครับแตกต่างจากสามหกตัวธรรมดาที่เป็นเกียร์ อยู่ด้านด้านนี้นะครับ ขับเคลื่อนขับคล่องตัวนะครับ คูโบต้า บี สองสี่สองศูนย์นะครับตัวรถพร้อมโครงกันอ้อยนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น บาทนะครับตัวรถพร้อมโครงกันอ้อยมีเล่มทะเบียนเนาะ ครับ บี สองสี่สี่ศูนย์นะครับคันนี้ใหม่ขึ้นมาหน่อยนะครับ คันนี้ตัวรถพร้อมโครงกันอ้อยเหมือนกันนะครับ อ่าราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น บาทนะครับ สองแสนสี่หมื่น บาทนะครับ ถัดมาด้านนี้เลยครับรุ่นใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ เดินทางง่ายนะครับร้านปัญญาแทรคเตอร์สาขาสองนะครับหนึ่งสองสามนี่อยู่ถนนเส้นเดียวกันหมดเลยสาขาหนึ่งสาขาสองสาขาสามนะครับถนนเส้นกำแพงเพชร ท่ามะเขือนั่นเองนะครับ นี่เลย สังเกตป้ายร้านนะครับนี่ครับปัญญาแทรคเตอร์สองนะครับ นี่เลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นยันมา อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ที นะครับเป็นตัวยันมาห้าสิบเอ็ดแรงม้านะครับสภาพเดิมๆนะครับ ยางใหม่สี่เส้นนะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับอิสกิห้าสิบสี่แรงม้านะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนยางหน้าใหม่นะครับเล่มทะเบียนปีห้าเก้านะครับคันนี้ราคาที่ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับใบมีดพร้อมกาดเนาะยางเดิมนะครับสี่เส้นสภาพรถไล่นะครับ สวยๆเลยครับคันนี้ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่น บาทนะครับ ห้าแสนสามหมื่น บาท เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง นะครับ ใบมีดด้านหน้าพร้อมโรตารี่นะครับคันนี้ อ่าปรับราคาให้ใหม่นะครับผม คันนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หกแสนสองหมื่นห้าพัน บาทใบมีดด้านหน้าพร้อมโรตารี่นะครับ กับ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง รถปีหกสามนะครับ สวยๆเลยนะครับ ด้านในนะครับก็มีนี่ครับ เป็นรถขุดคูโบต้านะครับ เค เอ็กซ์ เก้าหนึ่งสาม ที เอ่อเก้าหนึ่งสามนะครับ เค เก้าหนึ่งสาม รถทะเบียนปีห้าสี่นะครับ หกพัน กว่าชั่วโมงสภาพเดิมๆนะครับใช้งานได้นะครับ คันนี้ราคาที่ สามแสนแปดหมื่น บาทนะครับ สามแสนแปดหมื่น บาท รถแทรกเตอร์ด้านในก็มีอีกหลายรุ่นหลายคันนะครับลูกค้าสนใจก็ทักมา สอบถามได้นะครับคูโบต้า แอล สี่ห้า ดี ไอ ยันมาสามสิบห้า คูโบต้า แอล สี่สิบ ยันมา สี่สิบห้า แรงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงใหม่นะครับจากค่ายนาซานะครับเป็นตัดหญ้านะครับ หนึ่งจุดสอง เมตร หนึ่งจุดสี่ เมตรนะครับ หนึ่งจุดสอง เมตรราคาอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับแล้วก็ หนึ่งจุดสี่ เมตรราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย จากราคา สามหมื่นหนึ่งพัน นะครับลดเหลือ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย เป็นรุ่นผ่าหลังทั้งคู่เลยนะฮะทั้งเมตรสี่แล้วก็เมตร เมตรยี่นะครับ หนึ่งจุดสอง เมตรแล้วก็ หนึ่งจุดสี่ เมตรในผ่าหลังไว้ตัดต้นมันเนาะ นะครับ ก็เป็นโรตารี่นาซานั่นเองนะครับ หนึ่งจุดหก เมตรนะครับนี่ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดหก เมตรนะครับ แล้วก็ หนึ่งจุดแปด เมตร หนึ่งจุดหก เมตรก็ สี่หมื่นแปดพัน นะครับ หนึ่งจุดแปด เมตรก็ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ ผานพวนนาซานะครับมีหกยี่สิบสอง หกยี่สิบสี่แล้วก็ค่ายของ ซี เอส นะครับโรงงานชูศิลป์นะครับผานพวนผานบุกนะครับ แล้วก็โรตารี่นาซานั่นเองนะครับ โรตารี่นาซาอ่าโรตารี่ฟาร์มเทคครับตัวตีโรตารี่ฟาร์มเทคนะครับมีทุกขนาดนะครับตั้งแต่แปดสิบห้าเซนจนถึงสองเมตรสี่สิบนะครับ เราเป็นตัวแทนจำหน่ายในเขตภาคเหนือภาคกลางนะครับที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับสนใจโรตารี่ฟาร์มเทคนะครับก็ติดต่อที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ รถเกี่ยว ดี ซี เก้าห้า จี เอ็ม Plus นะครับตัวนี้ อ่า ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่น บาทนะครับ สามแสนแปดหมื่น บาทใครตามหารถเกี่ยวเก้าห้านะครับสนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับ สี่สิบห้า ดี ไอ นะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สนใจแทรกเตอร์มือสองนะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงทั้งใหม่และมือสองนะครับ ก็เชิญได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ ทั้ง สาม สาขานะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม เก้า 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 แปด แปด เปิดทำการทุกวันนะครับ โทรมาสอบถามกันได้นะครับ ต้องการอะไรรถแทรกเตอร์คูโบต้ายันมาอิเซกิสอบถามได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ อีกหนึ่งช่องทางในการ ให้ลูกค้าได้เลือกใช้บริการทั้งรถมือสองอุปกรณ์ต่อพ่วงใหม่เก่า และก็อะไหล่แทรกเตอร์นะครับ ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ โทรตามเบอร์นี้เลย นะครับ ก็สวัสดีปีใหม่นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ คุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครอง ทุกท่านนะครับ ให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับ เดินทางไปเหนือล่องใต้ขอให้ปลอดภัยทุกคนจากใจปัญญาแทรคเตอร์นะครับ เดี๋ยวรอคลิปต่อไปนะครับ ครั้งหน้าเราจะ นำเสนอตัวไหนคอยติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ